อิคุโซ มินาซัง จุนบีไว้อี
ข้างหน้ามีฮีโร่
จุนบีโอ้ชิต
ปาควันตรงที่กูเล็งไปเลยไอ้ตรงต้นไม้ขวาเอ้ย
โอ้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  MG ใกล้มาก
โอ้ my god รอบโบคอมโบ โอ้แล้วให้กูมาเกิดข้างนอกยังไงไอ้สัตว์
ทำไงได้
เฮ้ย โดนยิงตีน กระโดดลงหลุม
โคตรลักกี้
เดี๋ยวผมปาระเบิดลงมานะเข้าไปนะ ไอ้เด้ง
<laughs>
คุณภาพ
ขอประตู
เอาไปเอาไปเอาไป
ตามไป
เอาเด้งทีละ
เด้งสองลูก
โอ้ชิต
เด้งสองลูก
มึงดูกู1 2 3 4 5 6อัลลอฮฺอักบัรอัล
ไม่มี
ลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรโอ้ย
เมื่อไหร่จะระเบิด
แม่งกำลังนั่งพันตัวอยู่เลยสัตว์
โอ้ระเบิดแล้วเข้าไปเข้าไปเข้าไป
โอเคเคลียร์เคลียร์ไปไปไป
โอ้เข้ามามีแต่ขาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยศพใครลอยอยู่ข้างบน ศพทีละมันจะรู้ว่ามันอยู่ในกำแพง
ดูความเมสสิโอ้โหยังนี่โดนเต็มๆเลย คอมมานเดอร์เนี่ย
ไอ้
ของ
เทีย
ไปก่อน
ไฟไม่ได้
เบ้
ไปต่อเลย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เดี๋ยวไปทางแยก ผมซ้ายก่อน
กูไปซ้ายมึงไปขวาเอ้า
โอเค3 2 1ไป
จำมา
ไปซ้ายทำไมเนี่ยเอาไปสัตว์มาจริงๆด้วย
โอ้ ตายตายมึงหรือว่าขี้แตก ข้างหน้าเฮ้ยเฮ้ย
ยังไม่มีฝัน
โอ้ย
โอ้โอ้ชิต MG อยู่ไหนวะโอ้
ยิงทะลุซอกมา
เอ็มลงก่อนเอ็มลงก่อน
ระเบิดอะ
นี่ทีละลงก่อนให้เวล75ไปก่อน
มันก็จะให้กูไปก่อนเหมือนกันแน่เลยไป ยังไม่รู้เลยนะข้างหน้ามีอะไร
ไปเลยหนู เราลุมยิงใส่ MG กันก่อนไหมก่อนขึ้นไป suppress fire อ่ะ
นายแน่ใจว่านาย
ไม่มีการสเปซเลยนะไอ้เหี้ยมึงหลบไปเด้
ในสเปซก็ได้
ระเบิดล่วงระวังตะเชลล่วง
MG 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 ตายปะผมยิงไปแล้วอ่ะ ตายตาย MG ตายหลบก่อนหลบก่อน
ตาย
satchel satchel satchel
ตะเชลล่วงแน่ โอ้ลางสังหรณ์มันขึ้นเต็มตรงเนี้ยกูโดนเพื่อนนั่นไงเยี่ยมยาฮายา
เอา
ไป
โฮ
เอา มันโยนมาได้เลย
โยนทำไมกู
ฮีโร่
เออ
กูเอา
เอานะ
ไม่เอากูเอา หัวใจฉันก็เหมือนปาปาชา พร้อมจะสาดออกไปให้เธอได้รับรู้
กูว่ามึงอยู่เฉยๆดีแล้ว พี่ตาสีอยู่ดีด่านเงียบจังเลยนะ
โอ้ยปีนแล้วไหลไปเลยก่อนอ้ายตกโลกช่วยด้วย
เออตรงนี้ตกโลกเหมือนกันบ่อยสัตว์อะ
เขาไปไหนแล้ว เหลือชื่อ
หาย
มาสา ทำไงวะ
โดนธรณีสูบทำตัวแย่อย่างเงี้ย
โอ้ยดูดิ
ติดตั้งไฟตูเรียบร้อย
เห็นแล้วครับติดตั้งไวตูเรียบร้อยรอดูระเบิดโอ้โหไมเคิลเบย์ โอ้
ผู้ขับสองคนหรอกเลย
ผมเจอ sniper ฆ่าศึกอยู่ตรงเนี้ย หนึ่งนะ เอาระเบิดอ้าวเฮียใครยิงวะ
<laughs>
ใครยิง sniper วะกูกำลังเอาระเบิดยัดเลย
ควรรอให้มันหันหน้านี้แหละ
เฮ้ยเจอ MG ว่ะ หยอดระเบิด โชคดีนะลูก
รถถังอยู่ข้างล่างตึกเลย
ดูผลงานสิ <laughs> ไม่ต้องมาห้องนี้กันเย้
อีทีโนรี